สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือสสอค สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์เอื้ออาทรและห่วงใย
ปี 2567 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือเราเรียกว่า สสอค ก้าวสู่ทศวรรษที่ 2 ปีที่ 14 ด้วยหลักธรรมาภิบาล สร้างความเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน สสอค มีวัตถุประสงค์เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพ เพื่อการจัดการศพ และสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งถึงแก่ความตายโดยมิได้ประสงค์จะทำกำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน ซึ่งการตายนี้รวมถึงการสาบสูญตามคำสั่งศาล สสอค ของเราเป็นองค์กรครูที่ร่วมกันก่อตั้งเป็นสวัสดิการเพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงให้กับสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ดังวิสัยทัศน์ สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์ เอื้ออาทรและห่วงใย บริหารงานโดยคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งทั่วทุกภูมิภาค ร่วมบริหารด้วยความถูกต้อง ชัดเจน โปร่งใส เพื่อประโยชน์ของสมาชิก จดทะเบียนเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2553 ต่อนายทะเบียนสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ประจำท้องที่เทศบาลนาอาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย โดยมีการจัดประชุมใหญ่สามัญครั้งแรก ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 พฤษภาคม 2553 ที่โรงแรมริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรี และได้ย้ายสำนักงานมาที่จังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2556 โดยได้รับความอนุเคราะห์จากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย จำกัด ให้ใช้พื้นที่อาคารชั้น 5 เป็นที่ตั้งสำนักงาน ต่อมาเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 สสอค ได้ย้ายสำนักงานมาที่อาคารสวัสดิการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย ชั้น 4 จังหวัดนนทบุรี จนถึงปัจจุบัน สสอค มีศูนย์ประสานงานจำนวน 196 ศูนย์ประสานงาน โดยแบ่งเป็น 1. กลุ่มวิชาชีพครู 114 ศูนย์ประสานงาน 2. ตำรวจ 19 ศูนย์ประสานงาน 3. ทหาร 2 ศูนย์ประสานงาน 4. ราชการไทย 2 ศูนย์ประสานงาน 5. รัฐวิสาหกิจไทย 3 ศูนย์ประสานงาน 6. สาธารณสุขไทย 1 ศูนย์ประสานงาน 7. สถานประกอบการ 55 ศูนย์ประสานงาน ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2566 มีจำนวนสมาชิกทั้งสิ้น 119,316 ราย ปี 2566 มีสมาชิกเพิ่มจำนวน 10,492 ราย จ่ายเงินสงเคราะห์ศพประจำปี 2566 จำนวน 3,239 ราย เป็นจำนวนเงิน 1,943 ล้าน4แสนบาท โดยตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2566 มีสมาชิกเสียชีวิตทั้งหมดจำนวน 31,111 ราย จ่ายเงินสงเคราะห์สมาชิกที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งสิ้น 18,786,478,419 บาท 30 สตางค์ สสอค.มีการเรียกเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าประจำปี 2567 เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท และเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมปี 2566 จากการประมาณการเป็นจำนวนเงิน 1,250 บาท โดยสิ้นปี 2566 ใช้เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไปทั้งสิ้น 6,158 บาท 20 สตางค์ ซึ่งน้อยกว่าการประมาณการเป็นจำนวนเงิน 420 บาท 67 สตางค์ ซึ่งยอดเงินคงเหลือนี้ทางสมาคมจะนำไปรวมกับเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าประจำปี 2567 ปี 2567 สสอค.รับสมัครสมาชิกตั้งแต่อายุ 20 ถึง 55 ปี หรือผู้ที่เกิดไม่ต่ำกว่า พ.ศ. 2512 ผู้ที่สามารถสมัครสมาชิกได้แก่ 1. สมาชิกสามัญและสมทบของสหกรณ์ออมทรัพย์ 2. สมาชิกสามัญกลุ่มวิชาชีพอื่น 3. คู่สมรสบุตรบิดามารดาของสมาชิกสามัญหรือสมทบของสสอค. 4. คู่สมรสบุตรบิดามารดาของสมาชิกสามัญของสสอค.จากกลุ่มวิชาชีพอื่น 5. เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ 7 กลุ่มวิชาชีพ บุคคลที่ได้รับสิทธิตามข้อ 2 3 4 และ 5 ไม่สามารถนำบุคคลในครอบครัวมาสมัครได้อีก โดยเตรียมเอกสารประกอบเพื่อแนบเอกสารใบสมัครดังนี้ 1. ใบรับรองแพทย์โรงพยาบาลของรัฐอายุไม่เกิน 30 วัน ณ วันที่สมัคร 2. สำเนาบัตรประชาชนของตนเองและผู้ที่ระบุให้รับเงินสงเคราะห์ 3. สำเนาทะเบียนบ้านของตนเองและผู้ที่ระบุให้รับเงินสงเคราะห์ โดยสสอค.กำหนดเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าสมัครใหม่ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 31 ตุลาคม 2567 สามารถสมัครสมาชิกได้ที่สหกรณ์ต้นสังกัดของท่านที่เป็นศูนย์ประสานงานของเราทั้ง 196 ศูนย์ประสานงานทั่วประเทศ หรือสำนักงานใหญ่อาคารสวัสดิการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย ชั้น 4 ตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ช่องทางการติดต่อสอบถามเบอร์ 02 496 1337 และช่องทางการประชาสัมพันธ์อื่นๆ ดังนี้